คุณผู้ชมเคยเป็นกันไหมเวลาที่คุณเล่น Dead by Daylight นั้นเนี่ยคุณมักจะกลัวว่าตัวเองนั้นเนี่ยจุกไม่เก่งหรือเวลาที่คุณเล่นกับเพื่อนเนี่ยคุณคิดว่าตัวเองเล่นกากเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะไม่มีปัญหาแน่นอนผมเป้เป้ Channel นะครับวันนี้เนี่ยมีเทคนิคน่าสนใจนะครับมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่จุก Dead by Daylight ไม่เก่งนะครับและเทคนิคแรกนะครับนั่นก็คือการถอนเสาหรือว่าถอนตะขอคุณผู้ชมจะสังเกตไหมครับว่าในมือของผมนั้นเนี่ยมีกล่องที่เรียกว่ากล่องเครื่องมืออยู่ซึ่งเจ้ากล่องเครื่องมือนี้นะครับสามารถซ่อมเครื่องให้เร็วได้นะครับแล้วก็สามารถถอนตะขอก็ได้ซึ่งการถอนตะขอแต่ละตะขอนะครับก็มี cooldown อยู่ประมาณ15วิมั้งและหลังจากนั้นนะครับที่คุณผู้ชมนะครับถอนตะขอได้แล้วนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับ 1,000 แต้มไปฟรีๆเลยนะครับ และเทคนิคที่2นะครับนั่นก็คือการปั่นเครื่องนั่นเองคุณผู้ชมเคยคิดไหมถ้าหากเกมเกมหนึ่งนั้นเนี่ยเราแม่งไม่ปั่นเครื่องเลยเว้ยแล้วเราเอาแต่ช่วยคนอื่นจุกนะครับเกมนี้ก็ไม่มีทางจบแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วการปั่นเครื่องถือว่าเป็นหัวใจหลักเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าถ้าหากเราเช็คไม่โดนเราก็จะได้เพียงแค่50แต้มเท่านั้นถ้าหากเราเช็คโดนนะครับเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ300แต้มหรือคูณ6เข้าไปนั่นเองครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าคุณผู้ชมฟังมาถึงตอนเนี้ยถือว่าดีมากๆและเทคนิคที่3นะครับนั่นก็คือการดึงเพื่อนออกจากตะขอการดึงเพื่อนออกจากตะขอนะครับต่อให้เพื่อนจะรอดหรือไม่รอดแต่ถ้าหากว่าเรานั้นเนี่ยได้ดึงเขาออกจากตะขอ1ครั้งนะครับเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 1,000 แต้มกันเลยนะครับคุณผู้ชมและอีกอย่างนะครับการที่เรานั้นเนี่ยดึงเพื่อนออกจากตะขอได้ ว่าเราเป็นฝ่าย support นะครับคุณผู้ชมเรานั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่มีประโยชน์ของทีมมากๆเลยนะ และเทคนิคที่4นะครับนั่นก็คือการถอนโทเทมนั่นเองครับซึ่งการถอนโทเทมนะครับแต่ละช่วงนะครับก็ใช้เวลามากพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมและหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราถอนโทเทมเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมเรานะครับก็จะได้รับแต้มอยู่ที่ประมาณ 1,000 แต้มซึ่งก็มากพอๆกันกับช่วยเพื่อน1ครั้งนั่นเองครับคุณผู้ชมและที่สำคัญนะครับถ้าหากโทเทมนั้นเนี่ยเป็นโทเทมไฟซึ่งมันก็หมายความว่าฆาตกรนั้นเนี่ยเอา no one หรือว่าตีทีเดียวล้มหลังจากที่เครื่องนั้นเนี่ยปั่น5เครื่องซึ่งตัวนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับและเทคนิคที่5ครับอันนี้สำคัญมากนะครับนั่นก็คือการฮิวเพื่อนนั่นเองซึ่งนะครับการฮิวเพื่อนนั้นเนี่ยก็คือการที่เพื่อนโดนตีเจ็บไป1ขั้นแล้วเรานะครับก็ต้องไปฮิวเพื่อนถ้าเพื่อนตัวนั้นนะครับเป็นคลอเดตซึ่งสามารถฮิวเองได้นั่นเองครับซึ่งการฮิวเพื่อนนะครับก็ได้แต้มเยอะประมาณพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมแถมนะครับยังเป็นการที่เราทำประโยชน์ให้เพื่อนนะและที่สำคัญเนี่ยไม่โดนเพื่อนด่าหรือว่าไม่โดนคนอื่นด่าแน่นอนว่าเราเล่นอ่อนและเทคนิคต่อมานะครับนั่นก็คือการที่เรานะครับปั่นเครื่องรวมกันกับเพื่อนซึ่งมันจะมีข้อแตกต่างนะคุณผู้ชมระหว่างปั่นเครื่องคนเดียวกับปั่นเครื่องกับเพื่อนซึ่งแน่นอนนะครับว่าการปั่นเครื่องคนเดียวนั้นเนี่ยมันได้น้อยกว่าการปั่นเครื่องกับเพื่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมนี้นะครับผมจะให้คุณผู้ชมจำคำว่า My Team เอาไว้เลยนะครับคุณผู้ชมการปั่นเครื่องกับเพื่อนนะครับ1แต้มเราจะขึ้นเร็วนะครับ2มันจะได้เยอะกว่านั่นเองครับ และเทคนิคที่6นะครับนั่นก็คือการจู๊กนั่นเองนะครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นใหม่ๆเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะต้องฝึกแล้วก็อาจจะต้องใช้ฝีมือมากหน่อยซึ่งการจู๊กนะครับมันก็เป็นการที่ฆาตกรนี่แหละนะครับวิ่งไล่เราและโดยที่เรานะครับจะทำยังไงก็ได้นะครับไม่ให้ฆาตกรตี2ครั้งนะครับถ้าตี2ครั้งนั้นเนี่ยคือคุณผู้ชมนะครับจะได้ลงไปนอนกับพื้นแน่นอนซึ่งแน่นอนนะครับว่าการจู๊กนั้นเนี่ยก็ได้แต้มมากพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมและมันเนี่ยก็เสี่ยงมากพอสมควรสำหรับคนผู้ชมที่ไม่ค่อยจู๊กเก่งเท่าไหร่นะครับ และเทคนิคสุดท้ายนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยได้มาฟังตรงนี้นะครับนั่นก็คือการรักษาตัวเองนะครับซึ่งการรักษาตัวเองนั้นเนี่ยคุณผู้ชมนะครับไม่จำเป็นว่าคุณเนี่ยจะต้องมีตัวคลอเดตนะคุณผู้ชมนะครับเพียงแค่ใช้กล่องพยาบาลนะครับก็สามารถฮิวตัวเองได้แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นคลอเดตนะครับก็จะเป็น perk ส่วนตัวของเขานั่นเองครับในการฮิวตัวเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งกล่องพยาบาลนะครับและปิดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างครับกับคลิปที่ผมนะครับแนะนำเทคนิคถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนใดนะครับอยากดูเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะครับคุณผู้ชมนะครับเพียงแค่กดปุ่มติดตามเอาไว้แล้วคุณผู้ชมนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ทุกๆคลิปอีกนะครับ